ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโอภาสเมฆมรกตนะครับ วันนี้ครับผมจะพา ผู้ชมครับมาดูน้องๆเยาวชนกลุ่มต้นทะเลนะครับ เขา ทำกิจกรรมนะครับจะทำขนมนะครับตรงกับ วันที่สิบห้านะครับของเดือนแปดนะครับ จะมีการประชุมนะครับแล้วก็ทำขนมนะครับ เลี้ยงกันนะครับเลี้ยงกันที่ เขา มาประชุมนะครับ มี ในการประชุมนี้นะครับจะมีทั้งเยาวชนนะฮะและกลุ่มแม่บ้านนะครับ อันนี้คือข้าวโพดนะครับซอยข้าวโพดแล้วก็จะทำขนมข้าวโพดนะครับแล้วก็ อันนี้คือวิธีการซอยข้าวโพดนะครับ หางข้าวโพด เรามาดูกันนะครับผู้ชมครับ น้องๆเยาวชนกลุ่มต้นทะเลนะครับเขาทำขนมครับเพราะว่ามา วันที่สิบห้าของเดือนแปดมาตรงกับวันที่เราเพิ่งแตะตั้มนะครับเยาวชนนะครับ ในวันแรกที่เราแตะตั้มนะครับครั้งแรก เราไปดูกันนะครับ วิ ข้าวโพดที่เราเขาปลูกเองในไร่ หมุนเวียนนะครับอันนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับจน เขาจะมาทำขนมนะครับน้องๆนะครับก็ช่วยกันนะครับ ทำขนมด้วยกันแล้วก็กินด้วยกันนี่แหละครับผู้ชมเราไปดูที่ วิธีที่เขากินกันนะครับ อันนี้คือวิธีการขุดมะพร้าวนะครับเพื่อที่จะบิด น้ำโนมะพร้าวนะครับมาทำขนมครับ วิธีการขุดมะพร้าวนะครับมะพร้าวที่เขาปลูกเองนะครับปลูกนี้ซอยเสร็จแล้วนะครับส่วน นี้ บิด น้ำมามะพร้าวนะครับนี่ครับ แม่คนนี้นะครับบิดน้ำมามะพร้าวนะครับ ที่เพื่อที่จะเอาไปผสมกับ ข้าวโพดที่เราซอยเมื่อกี้นะครับ ส่งลงมาดูนะครับ ครับนี่แม่ครับ อันนี้ก็ ค่ากับ มะพร้าวนะครับจะเอาเฉพาะน้ำนมนะครับ นี่ ก็คือขนมที่เราจะทำกินนะครับ เพราะว่าเราต้องอทานแต่เช้าหน่อยนะครับถ้าเราตื่นทาง สว่างแล้วมันจะไม่ทำนะครับเพราะว่าเราประชุม เก้าโมงครึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องเตรียม โลชื่อนะครับ ที่มานะครับ อันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามาเป็นช่วงที่ ตีตีสี่นะครับไม่ถือตีห้านะครับ เพราะว่ามันจะมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้เขาโรยน้ำตาลนะครับ โรย น้ำตาลเพื่อให้มันหวานนะครับ อันนี้ น้องคนนี้ กวนนะครับเพื่อที่ไม่ไม่ให้มันติดหม้อนะครับ อันนี้คือเราจะ กินกันแล้วนะครับอันนี้คือตอนที่เราประชุมนะครับ นี่ครับ น้องน้องน้องนะครับนี่ฟาฟาน หยีนะครับน้องน้องฟานหยีนะครับเยาวชนผู้หญิงนะครับ ดูเขากินนะครับ ก็ เรางบประมาณน้อยเนาะอยู่ในป่าเนาะก็ ขนมก็เราทำที่เรา ไทยเองได้เนาะไทยเองได้กินเองได้นะครับมันก็เหมือนเป็นกิจการนะครับอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะให้เราจะได้มาพูดปะพูดคุยกันนะครับ นี่ บอกว่า จะกินแล้วนะอย่างเงี้ยมองก็ก็จะกินมองกล้องหน่อยนึง มองกล้อง ตอนแรกเห็นน้องๆเขากินนะครับนึกว่า ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ทีนี้เราต้องมาชิมดู โอ้โห อร่อยนะครับอร่อยอร่อย เพราะว่ามันมีน้ำตาลใส่ด้วยมันหวานมันก็อร่อยครับ นี่น้องคนนี้ก็ กินที่มันมาต้น กินนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ซอยนะเราต้นเป็น อ่า เป็นเป็นท่อนเป็นอันนะ คือเราไม่ซอยครับ กินดูครับผม อันนี้ข้าวโพดที่ปลูกเองในไร่หมูเวียนนะครับข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ มีในการประชุมนี้จะมีทั้งแม่บ้านนะครับและ แกนนำผู้อาวุโสนะฮะและเยาวชนนะครับ
โอ้ยโก้เลยเลย เอ๊ะ
โอ เปิมบาวโพ โพ เมกญอเลพระโพแกโพ เมกญอเปโอเคนโดพระลา โก กา เปมบาเอโลเปตาเดมื่นเดควานเดบอเดปราโกกา ดิเตลมาเลกญอเลลา